ระบบสุ่มดวงชะตาตอนที่10ทางนั้นไม่มี ไปทำนั้นแล้วลองหาดูสิ ผู้อาวุโสมีคำสั่งให้จับตัวคนทรยศไป พร้อมตบรางวัลให้อย่างงาม รับบัญชา รายงาน ไม่พบเป้าหมายอยู่ที่นี่ ในที่สุดก็กำจัดร่องรอยปีศาจไปได้สักที แต่ไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดีนี่แหละ ปัญหาก็คือ ตัวตนของข้าไม่มีใครคอยสังเกตเท่าไหร่ เว้นเสียแต่จะมีคนที่ข้าเชื่อใจเท่านั้น นี่นับเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มีคนยืนเพื่อข้าแบบนี้ ท่านสามี หานเจีย กา กา ผู้ไม้ผมแดง แย่แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะ รางวัลไม่จำกัดรีบจับตัวชั่วร้ายนี้เร็วเข้า
สหายของท่านสิงหงเสวียนกำลังเผชิญหน้ากับการล่าสังหารของสำนักอี้ชิง ได้รับบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่หนีรอดมาได้ สหายของท่านสิงหงเสวียนถูกเพื่อนร่วมสำนักล่าสังหาร โชคดีที่สังหารกลับไปได้ สหายของท่านสิงหงเสวียนทรยศลัทธิมารฟ้ามืด พบเจอการสังหารของลัทธิมารฟ้ามืด สหายของท่านสิงหงเสวียนประทับใจต่อตัวท่านมากขึ้น ระดับความประทับใจตอนนี้คือ4 ดาว
ไม่ได้พบตั้งหลายปี แม่นางคนนี้ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ ปัญหาก็คือ แม้จะไม่ได้เห็นหน้า แล้วค่าความประทับใจนี่มันมาจากไหน บั๊กหรือไง ผิดปกติไปแล้ว แต่ว่าระบบกลับมีบางอย่างที่คล้ายกับบันทึกของบุคคลอยู่เลยนะเนี่ย ระบบมันมีการทำงานกี่อย่างเนี่ย ที่มาเองก็ไม่ง่าย ระบบไม่คิดทำร้ายเราใช่ไหม นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ ช่างเถอะ ฝึกฝนต่อกันดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องรากวิญญาณเพลิง เสียงระฆัง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ศิษย์น้องไม่ได้เจอกันตั้งนาน เสียงระฆังแบบนี้ พวกเราต้องไปหาอาจารย์ด้วยกันเถอะ เอ๊ะ เจ้าสร้างรากฐานแล้วเหรอ โชคดีนะโชคดี โชคดีอะไรกัน ข้าแทบมองไม่เห็นพลังบ่มเพาะของศิษย์น้องเลยด้วยซ้ำ ไม่ได้การ ข้าต้องรีบเร่งฝึกฝนไม่อย่างนั้นคงไม่อาจเทียบกับศิษย์น้องได้แน่ ข้าอยู่ระดับสร้างรากฐานชั้น2 ศิษย์น้องน่าจะอยู่ระดับ3ใช่หรือเปล่านะ ทำไมถึงได้รวดเร็วแบบนี้กัน ถ้าหากขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ภาพลักษณ์ของข้าต่อศิษย์น้องจะไปไว้ที่ไหนอีกล่ะ
ความชื่นชอบประทับใจของฉางเย่เอ๋อที่มีต่อท่านลดลงระดับความชื่นชอบ 1.5 ดาว
ระหว่างทางที่ไป ข้าจะอธิบายให้เจ้าตลอดเอง อย่ากังวลไปเลยนะ ท่าทางแบบนี้แหละที่จะกังวล ปกติแล้วน่ะ ที่ยอดเขาอี้โยไม่ค่อยจะสั่นระฆัง การที่ระฆังดังขึ้นน่ะหมายถึงอาจารย์ท่านอยากจะเรียกลูกศิษย์ทั้งหมด นี่ก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เสียงระฆังดัง ซึ่งก่อนหน้านั้นข้าเองก็ไม่ได้บอกเจ้ามาก่อน ขอบคุณศิษย์พี่หญิงมากที่ช่วยแจ้งให้ข้าทราบ เรียกพบศิษย์ทั้งหมด หวังว่าคงไม่เจอเรื่องยุ่งยากหรอกนะ ว่ากันว่าทางสำนักมีรายละเอียดของสายลับนิกายมารฟ้ามืด เห็นว่าช่วงนี้รับศิษย์มาก็ต้องระวังเรื่องสายลับนิกายของมารพวกนั้น คงไม่ได้ฝึกวิชามารใช่ไหม เจ้านิกายมารฟ้ามืดชักจะเหิมเกริมขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ ทุกครั้งที่ข้าออกไปฝึกฝนที่ไร ก็มักจะพบเจอกับพวกลัทธิฟ้ามืดอยู่ตลอดเลย หยิ่งยโสชะมัด ว้าว ดูนั่นสิ ใครน่ะ หล่อมาก ศิษย์น้องผู้นี้เป็นใครมาจากไหน เพิ่งมาเขาอี้โยอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านั้นแทบไม่เคยเห็นมาก่อนเลย รัศมีแบบนี้คิดจะทำลายความนิ่งเงียบของอี้โยจริงๆเหรอเนี่ย ดูท่าเจ้าคงจะเป็นศิษย์น้องใหม่หานเจียที่อาจารย์เพิ่งรับเข้ามาใช่ไหม ข้าน้อยคือศิษย์เอกของเขาอี้โย หลิวซานชิน เนื่องจากอาจารย์ชื่นชอบปลีกวิเวก เรื่องภารกิจส่วนใหญ่ก็เลยเป็นข้าที่รับผิดชอบ ศิษย์น้องเองถ้าหากหลังจากนี้อยากทำภารกิจแล้วก็มาหาข้าได้ตลอดเวลาเลยนะ ขอบคุณมากขอรับศิษย์พี่ใหญ่ พูดได้ดี พูดได้ดี เอาล่ะ ทั้งหมดนั่งลง การที่เชิญผู้เจ้าทั้งหมดมานี่นั้น ทางสำนักเพิ่งตัดสินมาว่า จากนี้ไปการประลองเวทของ 18 ยอดเขา ยอดเขาที่รั้งสามอันดับท้ายสุด จะต้องเลือกศิษย์10 คนไปต่อกรกับพวกลัทธิฟ้ามืดนั้น หลายปีมานี้ พวกนิกายลัทธิฟ้ามืดได้ส่งสายลับมาวางแผนทำร้ายนิกายอี้ชิงของเรา ซึ่งทางเจ้าสำนักก็ได้เตรียมการโต้กลับแล้วเช่นกัน เมื่อดูจากสีหน้าของเหล่าศิษย์พี่ทั้งหมด ดูเหมือนพวกเขาจะไม่กังวลว่าถูกส่งออกไปสินะ หากรั้งท้ายสามยอดเขา คนถูกส่งไปแบบนี้ เป็นการบุกจู่โจม แม้เรื่องนี้ข้าจะไม่กังวลใจเรื่องอันดับเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพวกนิกายมารข้าที่เป็นประมุขยอดเขาอี้โยก็ย่อมต้องเลือกสู้รบ พวกเจ้าที่เลือกภารกิจและได้รับประสบการณ์มามากพอ ก็จำเอาไว้ว่าอย่าลืมรับใช้ทำเพื่อนิกายเรา ท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวล แม้ว่ายอดเขาอี้ชิงของเราจะไม่โดดเด่นอะไรมากนัก แต่ก็ไม่คิดจะทำเพื่อนิกายเพียงอย่างเดียวหรอกขอรับ อาจารย์ ใกล้ๆนี้นิกายจะเปิดเผยแผนการฝึกฝนศิษย์ที่โดดเด่น เพื่อเตรียมจะปลูกฝังศิษย์ที่โดดเด่นแต่ละยอดเขา ซึ่งการสร้างรากฐานนี่ถือเป็นสิ่งที่สำคัญต่อตัวนิกาย ท่านลองเลือกดูสักคนเถอะครับ นี่นะถือว่าเป็นแผนสำหรับศิษย์เอกของข้าไปรับผลงานนั่นแหละ ผู้ที่เลือกแล้วก็หานเจีย เข้ายอดเขาไม่กี่ปี จากระดับหลอมปานขั้น9จนถึงระดับสร้างฐานขั้น3ดูท่าเจ้าน่าจะมีพรสวรรค์จริงๆ ครั้งนี้แผนของนิกายที่จะบ่มเพาะ เจ้าคิดจะไปหรือเปล่า ไม่จริงนะทำไมอาจารย์ไม่ส่งศิษย์พี่หลิวไปกันล่ะ ทั้งความแข็งแกร่งและความสามารถศิษย์พี่หลิวน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนี่ ศิษย์น้องที่เพิ่งมากลับถูกเลือกให้เข้าร่วมแผนบ่มเพาะแบบนี้ ดูท่าอาจารย์น่าจะชื่นชอบที่ผลงานเจ้าจริงๆ อาจารย์ ศิษย์ต้องขอขอบคุณสำหรับการใส่ใจของท่านอาจารย์ แต่ศิษย์อยากอยู่ที่ยอดเขาอี้ชิงเพื่อที่จะฝึกฝนเท่านั้น อีกอย่างศิษย์เองก็เพิ่งมาเป็นน้องใหม่ โอกาสแบบนี้ควรให้กับศิษย์พี่ทุกท่านขอรับ อาจารย์ เหตุใดท่านถึงได้มองข้าแบบนี้กัน เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าจะสงสัยว่าข้าเป็นสายให้กับพวกนิกายลัทธิมารฟ้า ไม่ว่ายังไงก็ต้องระวังทางที่ดีปฏิเสธไปน่าจะดีที่สุด จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นหลิวชานชิว เจ้าจะไปไหม เจ้าถือเป็นศิษย์คนโตยอดเขาอี้ชิง เจ้าคงไม่สร้างปัญหาให้กับเราหรอกใช่ไหม ศิษย์เข้าใจแล้วขอรับ โอกาสที่หายากมาเยือนแบบนี้ เจ้าไม่คิดอยากได้งั้นเหรอ แรงจูงใจของหานเจียนี่ มองยังไงก็ไม่เข้าใจเลยสักนิดเดียว